เราลองไล่ลำดับความคิดก่อนจะลงมือคำนวณนะครับลำดับความคิดก็คือ1เนี่ยเราก็เริ่มไล่นี่ครับที่สภาวะที่1นะเราหาปริมาตรจำเพาะก่อนนะเพราะว่าเรารู้มัน ต่อเดี๋ยวนะเราหา V นะ จากที่รู้ อุณหภูมิใช่ไหม และรู้ค่า x ใช่ไหม โอเคไหมเราก็จะหา v ของของผสมได้ จากอะไรอะ vf บวก x vfg อันนั้นแหละนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็มาหาปริมาตรของถังเนาะ จากเอามวลคูณปริมาตรจำเพาะใช่ไหมครับเสร็จปุ๊บเราได้ปริมาตรถังแล้วเราพักไว้ก่อน นะ จากนั้นไปไงต่อ จากนั้นไปที่สภาวะที่2ใช่ไหม ที่สภาวะที่2เนี่ย ถ้า มันจะเอาของเหลวออกได้จน สุดจริงๆก็คือไม่เหลือของเหลวเลยใช่ป่ะ ถูกไหม ถ้าจะยังคงมี T2 เท่ากับ20องศาได้นี่นะ สถานะที่เป็นไปได้ เขาเรียกอะไรอ่ะสุด สูงสุดอะนะครับ ถูกไหมเพราะว่าเราชักของเหลวออกไปเรื่อยๆใช่ไหมออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจังหวะสุดท้ายที่มันยังคงจะเป็น20องศาได้เนี่ยมันก็คือเป็นไอล้วนๆก็คือเป็นไออิ่มตัวที่20องศาใช่ป่ะ นึกออกไหม นึกออกไหม โอเคไหมเนี่ย ถ้าเกิดคุณยังชักมวลออกไปอีกนี่คราวนี้มันจะกลายเป็นเริ่มเป็นไอร้อนยิ่งยวดไปแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้นึกออกหรือเปล่าแต่ว่าเอาแค่สุดทางก่อนก็คือเอาของเหลวออกไปจนสุดแล้วอ่ะจนหมดเกลี้ยงเลยเนี่ย มันก็จะกลายเป็นไออิ่มตัวล้วนๆใช่ไหมที่20องศาซึ่งถ้าคุณยังชักมวลออกไปอีกเนี่ย คราวนี้ มันจะไม่ได้กลายเป็นไอร้อนไออิ่มตัวแล้วมันจะเลยเข้าไปในจังหวะที่เป็นไอร้อนยิ่งยวดไปแล้วถ้าคุณชักมวลออกเรื่อยๆนะ แต่ว่า อ่ะเราก็ไล่ step ความคิดเราแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะสุดท้ายเนี่ย เพราะฉะนั้น สถานะ ที่ สภาวะที่สองเนี่ย จะเป็น I อิ่มตัว ที่ อันนี้นะนี่เราก็ไล่ความคิดแบบนี้นะครับ แต่โจทย์ไม่ได้ถามอันนี้นะโจทย์ไม่ได้ถามว่าเป็นไงนะโจทย์ถามว่าเราเอามวลออกไปได้มากที่สุดเท่าไหร่ใช่ป่ะ ถูกไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องหาอีกนะเนี่ย เพราะฉะนั้นต้องหา มวลสองที่เหลืออยู่ในถังเนาะ แล้วก็หา ผลต่าง ของมวล ตอน เริ่มต้น กับตอนสุดท้ายใช่ป่ะ ใช่ไหมก็คือหาเดลต้า M ใช่ไหมซึ่งก็ต้องเกิดจากมวลตอนแรกลบมวลตอนสุดท้ายใช่ไหม ถูกไหมครับ ตามทันไหมเนี่ย ทันเปล่าทันดิโอ้โหเขียนแบบมาขนาดนี้ต้องทันแล้วล่ะ นะ คุณพำคุณพำนี่อะไรวะ เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ ไปลงมือทำแล้วนะ